รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรม Social Enterprise Day ซึ่งได้รับเกียรติจากนายเอกวิทย์มีเพียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม ในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพจน์สายแก้วอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ซึ่งกิจกรรม Social Enterprise Day เป็นกิจกรรมแสดงผลงานของนักศึกษาวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อพัฒนาท้องถิ่นตามพระราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโครงการเสริมสร้างทักษะการเป็นวิศวกรสังคมเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาคนไทยยุคใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 จึงมีความมุ่งหวังในการสร้างกำลังคนหรือ Manpower ที่เป็นยุวชนคนรุ่นใหม่จึงได้จัดกิจกรรมวิศวกรสังคมอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบันเพื่อให้นักศึกษาได้รับโอกาสคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์การสื่อสารการทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากความขัดแย้งและสามารถสร้างความรู้ใหม่หรือนวัตกรรมใหม่ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อแก้ไขปัญหาท้องถิ่นอย่างแท้จริง
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพจน์ สายแก้วนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์วันนี้เรามีโครงการ showcase หรือแสดงผลงานของนักศึกษาในโครงการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยนะแนวความคิดวิศวกรสังคมนะครับก็คือเป็นกระบวนการของการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มาทดลองนะครับในการที่จะวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนแล้วก็เสนอแนะแนวทางหานวัตกรรมเพื่อจะแก้ไขปัญหาของชุมชนสังคมที่เข้าลงไปศึกษาเรียนรู้นะครับก็วันนี้เนี่ยก็มีผลงานของนักศึกษาจำนวนมากมายนะครับที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักศึกษาของเราว่าเราสามารถที่จะไปศึกษาปัญหาวิเคราะห์ปัญหาของชุมชนได้โดยสามารถหาข้อค้นพบที่เป็น pain point ของชุมชนแล้วเขาก็เสนอแนวทางหรือก็วิธีการหรือแสวงหานวัตกรรมที่จะเอาไปแก้ไขปัญหากับชุมชนท้องถิ่นนะครับก็เป็นภาพที่ดีอย่างยิ่งนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนักศึกษาเรานะครับไปเห็นชาวบ้านนะฮะต้องใช้น้ำที่มันไม่ถูกสุขลักษณะเป็นน้ำขุ่นน้ำบ่ออะไรต่างๆเนี้ยเขาก็ไปพัฒนาเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับชื่อโครงการสถานีชลาใส เขาพัฒนาเครื่องกรองน้ำที่ให้ชาวบ้านสามารถกรองน้ำแล้วได้น้ำใสในใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งเราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็รู้สึกนะดีใจอย่างยิ่งว่าปัญหาที่เขา เผชิญอยู่ในทุกเชื่อนาตาปีเนี่ยถูกแก้ไขโดยแนวความคิดของนักศึกษา ซึ่งอาศัย concept ง่ายๆ วิธีการง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าปรับประยุกต์ใช้ให้กับชุมชนท้องถิ่น ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เราดำเนินการแล้วก็นักศึกษาก็ได้ทักษะได้ประสบการณ์ โครงการวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเนี่ยครับมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทักษะ soft skill ให้กับนักศึกษา ให้สามารถคิดได้ในเชิงวิเคราะห์นะครับ ให้สามารถคิดได้ในเชิงสร้างสรรค์ ให้สามารถที่จะสื่อสารกับคนในร่วมทีม หรือว่าประชาชนชาวบ้านให้รับรู้ถึงปัญหาความต้องการนะครับ บอกแนวทางแก้ไข และท้ายที่สุดเนี่ยครับเราก็จะฝึกให้นักศึกษาได้มีทักษะในการทำงานกันเป็นทีมทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะครับ เป็นการขับเคลื่อนให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศรวมทั้งของวลัยลงกรณ์แล้วเนี่ยกลายเป็นบัณฑิตจิตอาสาที่มีจิตใจที่จะมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง แล้วก็พัฒนาชุมชนท้องถิ่นที่เข้าอยู่อาศัย ซึ่งต่อไปในอนาคตก็จะเป็นการพัฒนาสังคมประเทศชาติ โดยบัณฑิตของชาวราชภัฏทั่วประเทศครับผม ครับก็อยากนำเรียนนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าขณะนี้เนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเราชัดเจนในแง่ของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เราจะทำกิจกรรมหรือส่งเสริมการเรียนรู้ของนักศึกษา โดยเอาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานในการเรียนรู้ แล้วก็เอาชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเป็นฐานในการที่จะให้นักศึกษาเกิดประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาชุมชนท้องถิ่น เพราะเราคาดหวังว่าต่อไปในอนาคต นักศึกษาเหล่านี้จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ไปทำให้ชุมชนท้องถิ่นนะครับที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี และมันก็จะส่งผลต่อการพัฒนาของประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราก็จะพัฒนายั่งยืนในอนาคตนะครับ ก็ขอให้พวกเราได้ชื่นชมยินดีกับนักศึกษาของราชภัฏทั่วประเทศด้วยครับ